สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ วันนี้มาเปลี่ยนบูทยาง ฟีโน่ครับผมซื้อมือสองมาก้มๆเงยๆล้างทำนู่นทำนี่ก็ไปเห็น ยางมันแตก บูทยางเครื่องกับตัวถังตัวแท่นนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้ ก็เลยสั่งมาจะเปลี่ยนนะครับ สั่งมาแล้วหนึ่งคู่จากใน Lazada มาถึง น็อตเบอร์สิบสอง เดี๋ยวมันแตกยังไงเดี๋ยวจะ เอาให้ดูนะครับ ก็ใช้เบอร์สิบสองขันออกได้เลยครับ หมุนตามก็หาเบอร์สิบสองมาจับ ออกแล้วครับ แล้วก็ดันน็อตตัวนี้ออกเลย ถ้ามันแน่นก็หาอะไรช่วยตอกส่งหน่อย ออกเรียบร้อย จากนั้นก็หาอะไรงัดออกให้ควงแบน งัดออกขึ้นมาตรงๆครับ บูทออกมาแล้ว เดี๋ยวจะเปรียบเทียบตัวเก่า กับตัวใหม่ให้ดูเนี่ยครับมันแตก ส่วนอาการรถเป็นยังไงนั้นผมยัง มันยังไม่ออกอาการนะครับรอดูที่เปลี่ยนเนี่ยเหลือครึ่งเดียวครับ เหลือครึ่งเดียวส่วนตัวใหม่ผมสั่งมาแล้วเปลี่ยนทั้งคู่ ซ้ายขวา แกะเทียบดูครับก็มาทั้งลูกยางและบูท บูท โบลนะครับ นี่ครับ ตัวใหม่จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้พิการ เหลือครึ่งเดียว แหว่ง โดนอะไรไม่รู้กัดหายไปครึ่งหนึ่ง ก็จัดการเปลี่ยนนะครับวิธีการก็วางแทนตัวเก่าแล้วก็สวมน็อตเข้าไปขันแค่นั้น ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับทำเองได้ ก็จัดการวางเข้าไปเลย น่าจะกันกระแทกอะไรสักอย่างครับตัวนี้ไม่มั่นใจใครรู้คอมเมนต์เข้ามา มันจะมีอีกตัวตัวนี้จะเป็นบูทนะครับเบอร์สิบสี่ ตัวนี้เป็นบูทต้องอัด ตัวนี้เป็นยาง แล้วก็จะมี โบยาวอีกตัว สรุปแล้วมีสามตัว จะเข้ายากนิดหนึ่งครับ จะทาจาบีช่วยดีกว่า อ๋อเมื่อกี้ลืมเอากล้องขึ้นขออภัย ผม ทาจาบีนะครับแล้วลองงัดช่วยดู จะเข้าได้หรือเปล่า ใช้แรงงัดนิดหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็หาอะไรมาตอกส่งช่วย เข้าแล้วข้างหนึ่ง เหลืออีกด้านหนึ่ง ยัดเข้าไปแทนที่เดิมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ยัดโบเข้าไป ทาจาบีหน่อยหล่อลื่นและกันสนิม จะได้ยัดง่ายๆหน่อย ครับ ลองยัดจากด้านนี้ก่อน ลองดูว่ารูมันตรงไหมตรงนะครับ เข้าไปแล้ว จากนั้น ก็ เนี่ยน็อตโผล่ละ โผล่เรียบร้อย ก็ใส่เบอร์สิบสองเข้าไป เบอร์สิบสองจับอีกด้านไว้ ตัว จับตัวผู้ไว้นะครับ ก็ขันเลยให้แน่น เป็นอันเรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งด้านนะครับ อีกด้านก็ ทำเช่นเดียวกันอย่างนี้ ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนมันทั้งสองข้างเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวทำหายอีก ถึงอีกข้างจะไม่แตกก็น่าจะสึกหรอไปบ้าง ของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่า ผมสั่งใน Lazada นะครับ ราคาไม่ได้แพงอะไรมากมาย ตัวละไม่กี่สิบบาทจำไม่ได้ เดี๋ยวลองไปดู โอเค ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับดูฟีลลิ่งต่างกันมากไหม กับที่ยางแตกๆนะครับ โอเคนะครับ รู้สึกว่านิ่งดีกว่าเก่า การสั่นสะเทือนรับแรงกระแทกรับน้ำหนักก็โอเคดีกว่าเก่านะครับ โอเคใช้ได้เลย คุณภาพก็ดีขึ้น นะครับสำหรับการเปลี่ยน ยางแท่นเครื่องนะครับ ฟีโน่ครับ ก็ เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆมาฝากขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ